อีกเนาะค่ะ
ถือสามตัวงวดนี้กันได้
โอ้แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะ เขาบนล่างสองตัวสามตัวบ่เขา
อืมสองตัวบ่บ่สามตัวบ่เขา
อ่ะเขาทั้งบนทั้งล่างโอ้สองตัวกับ เอฟ ซี เพิ่นกับโพสต์นี้ได้แล้วค่ะปู
อืมอืม เพราะ
มีตัวใดเนี่ยค่ะปู
นี่เก้าสี่เก้าสองเก้าหกเก้าแปดเนี่ยแต่พอเลขล่างด้วยนี่ใต้คู
ค่ะ ค่ะ
พอเลขล่างอ่า
ล่างท้ายคู่
ข้างบนข้างบนนี่มันมีเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่
ค่ะ
เฉพาะมันมีสามคู ข้างบนมีสามคู แต่ว่าเรียงท้ายขีกท้ายขีกแน่นอนแหละแต่ว่าแต่ว่าเขาสิจับถือว่า
กะผู้ใด มีสูตรเด็ดๆกะมาใส่มาจับใส่ก็ได้เนาะค่ะปูแต่ว่าให้บนนี่ท้ายขี้ล่างท้ายคู่แม่นบ่ค่ะ
อืม บางหันก็บอกว่าท้ายคูณล่ะเพราะว่ามันเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดบ่
ค่ะ
บัดนี้เลขสามตัวมันเก้าเก้าเจ็ดบ่เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ไปในสามคูเนี่ยมันจะออกอยู่คู่ใดคู่หนึงนี่แหละ ขันถ้าบ่จากคือขันถ้าว่ามันใจสามตัวเขาก็ซื้อสองตัวเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่เท่านั้น
มีอยู่แค่นี้เนาะค่ะ
อืม
แต่ ตัวเน้นปู เน้นไหนตัวใดค่ะ
นี่ตัวใดล่ะ นี่เด้ซุ้มวงไว้นี่เด้
หมดซุ้มวงกลมปูวงกลมไปให้แล้วเนาะ
อืมนี่เด้เนี่ยอะไรบ้างเลย
เน้นไปที่เก้าเจ็ด
อืม
เก้าสี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดบอกปู
ศูนย์หก
อืม
ค่ะ
นี่สามคูเลขข้างบน ข้างล่างถ่ายขีกถ่ายคูเด้อข้างล่างเก้าซีนบ่
ล่างใต้ปู
อันนี้มันออกคอนเลขเล่าเด้นี่เนี่ย
ค่ะ ตัวใดคะเลขเล่ามาเอิน
นี่ส้มเก้าซีนี่
อ๋อซุ้มที่วงกลมไว้เป็นบ่ค่ะ
อืม
กสิมีเก้าสี่เน้นไปเก้าสี่เก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
คำผู้ใดอยากเอาล่องไปหาคากับเขาวไล่บ้านเนาะค่ะ
บ่เลขเล่ามีเท่านี้ไหมไม่คู่เดียวนี่ไหม
มีเก้าสี่ตัวเดียว
ผู้เดียว
โอ
อืม้
เอา เอฟ ซี เพื่ออยากไป
เก้าซีตัวเดียวนี่
หาคากับเขาวมาเอื้อนปูให้เก้าสี่ตัวเดียวไปเล่า
เก้าสี่ตัวเดียว
แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเลขว่างันมันออกตัวใดเลขเล่าบ่ฮู้จัก แต่ว่าบอกกับเจ้าว่า สี่แปด
ค่ะ
พระเจ้าไปถามหมอ
ค่ะ
บอก
นี่เป็นแนวทางปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ
ต่อไป
อ่ะเป็นแนวทางแคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะสำหรับแนวทางปู่ธุดงค์ปลดหนี้เนาะค่ะ
เพราะว่าเลขกันเลขบ่ได้ยกหินบ่ได้ยกเพียงท้ายเบิ่ง
อ่ะ
เลยว่ามันได้สิเลยมาบอกจังซี่
ค่ะ
ผู้เทียได้เอายกหินเพียงท้ายเลย
ผู้เทียปูได้ยกเสียงไทยนำมาครับ
อืมยกเพียงท้าย
แต่ว่างวดนี้นี่บ่ต้องไปเสี่ยงยากมั่นใจแล้วมาครับ
ยกก้อนหิน อืมบ่ได้ไปเสี่ยง
ต่อไปรอ
เพราะว่ามีหินอยู่มีหินอยู่สองสามก้อนแต่ว่ายก ถ้าสิยกคันว่าเลขสิออกตัวนี้บ่ซั่นมันก็สิหนัก คันไปว่าเลขบ่ออกก็มันก็สิเบาจังซี่นะ เลขหินเสียงไทาย
ปูปูให้แนวถ้า
ถ้าพูด ถ้าผู้ใดอยู่กับเจ้าแม่ธรณีเสียงไทายหินนี่แม่นเข้าใจบ่
โอ้
คันผู้ใดบ่อยู่กับมันนี่ เสียงไทายมันสิบ่ติด
โอ้ คะแนนเสียงท้ายยกหินนี่มันสิติดเลยแม่นบ่ค่ะปู
เออหินหินนี่เอามาจากกันอำเภอเชียงยืน
ค่ะ
แจมาจากอำเภอเชียงยืนแต่หลายปีแล้วเจ็ดแปดปีเอามาไว้หัน ไม่มีไผหูจักดอก แต่ว่ามาว่างไว้ยามยามเฮาอยากได้เฮาก็แต่งขนาดขึ้นเฮาก็ปักธูปเก้าดอกเฮาอธิษฐานยกออก
แคปหน้าจอเจ็ดเตือน
ค่ะ
แต่ไม่ได้ถือว่าหันมันได้หกแปดเจ็ดแปดได้ว่าหัน แต่ว่ามันถือกัน
เอาพี่น้อง เอฟซีแคปหน้าจอเด้อครับ
งวดนี้บ่ได้เสี่ยงทาย
เดี๋ยว
นี่อันนี้เนี่ย
ทีละกล้องครับ
แนวทางจากปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะเราเฮาก็สิ ได้แนวทางจากพ่อปีศาจต่อเลยเนาะค่ะ
พ่อปรีชาต่อครับ
อืม
ปู่เพิ่นก็ให้บ่หลายตัวดอกค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าปู่ว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานี่ ปู่เพิ่นให้สามงวด ไอ้สามตัวสามงวดติดเลยแม่นบ่ค่ะปู่แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนาะเข้าแค่เข้าแต่สองตัวแต่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะปู่
อืม
กับบ่ได้พ้อปู่เนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีได้มาพ้อ ปู่นะคะ ปู่เพิ่นมาโผดมาผายว่าให้ของขวัญปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยเนาะค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนนี่ เอฟ ซี หลายๆคนที่รอปู่สิได้มีค่าน้ำมันเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะได้กลับมา ต่างจังหวัดเนาะค่ะผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพทาง ทางชลบุรีหรือว่าไปอยู่ ไปอยู่อีกบ้านนึงอยากกลับมาบ้านเนาะค่ะสิได้ค่าน้ำมูกน้ำมันว่าสั่นปูว่าปูเลยมา โผดมาผายในมือนี้เนาะค่ะ
อืม
ตัวเลข เน้นๆก็คือเก้าสี่ สามารถไปล่ามืออื่นได้นำเนาะค่ะ สามตัวปูจะให้ สามหางเนาะค่ะสามตัวท่านไหนที่รับชมอยู่นะคะ จดได้เลยนะคะสามตัวนะคะ ปูเพันไห่เก้าเก้าเจ็ดนะคะเก้าเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ดนะคะ สองตัวก็จะมีเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสี่ เก้าสอง ศูนย์หกและศูนย์เจ็ดเน้นไปที่เก้าเจ็ดเก้าสี่ศูนย์หกและศูนย์เจ็ดนะคะ เป็นแนวทางขององค์ปลดหนี้นะคะ แล้วห้ากับสิบ ต่อทาง พ่อปรีชานะคะ แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อ เอฟ ซี อ่ะฝากสัญญาณชัดบ้านอ
ขอบคุณปูหลายๆครับ
อืมอืม
เดี๋ยวให้
พ่อหมอเช่นนั่งนี่เด้อเก้าอี้เขียวนี่แหละ
รอพ่อปรีชานะครับ
โอ้โอ้ระวังนะพ่อค่อย
ไม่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 
จะจะจะหมุนจะหมุน
มันบ่ ขึ้น
เอาเอาเอาจังไหนมุดหันหลังให้คุณพ่อ
จะจะจะหมุน
ขึ้นบ่ละเอียด เอา
เอายังซี่ก็ได้
ๆอ่ะต่อไป
ให้บ่บัดเอาให้แล้วเนาะ เอา
ยับมาอีกจ้ะ
ฮะแล้วมาอีกเด้อ เห็นพักปะ
บ่บอกตา
ชัดปะ เออชัดเนาะ เออชัดชัดชัด
จับมือ
โอ้ลืม
แก่
ครับ
อยากมืดหัน
ลืมว่าพ่อปีซ่าทายหนาได้พ่อต้องมาต้องนั่งพี่
หันไปทางสันสิใคร
ฮะ
นั่งหันหน้าไปทางพี่
ทางเพีย
จ้ามันมืดไปพ่อ
ครับ
มันมืดบ่
ย้ำอีกหน้อยนึงพ่อ
เนี่ยเนี่ย
ว้า
ได้ปะ
นี่ไหม
บ่แล้วยังมืดไป
เพีย
จ้า
เออ
ดีป่ะ
อ่ะ
จ้างบ่
ได้ไหม
อ๋อจ้างบ่
เออได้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 
อ๋อจ้างเอาได้จ้าง
ได้อยู่ได้อยู่พ่อ
สวัสดีกันบ่
มื่อนี้โชคดีเนาะทั้ง
ครับโชคดีครับ
ปู
มื้อนี้หมานเถอะครับเด้อหมานเถอะครับเด้อ
ธุดงค์ปลดหนี้ทั้งอัน พ่อปีชา
ผู้ใดเจอผมมื้อนี้หมานเถอะครับแตกทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้แม่นบ่พ่อ
สุดนี้ผมสิบอกว่าสุดเขย่าบัลลังก์หวยรัฐบาลสะเทียนหอดกองสลาก
บู
ปล่อยหางเดียวตัวเดียวครับ
หางเดียวตัวเดียวบ่พ่อบ่แม่นย่ามโซ่เต็มกระดาษอีกเด้อบัดนี้
ครับเออ บ่บ่แม่น
โอ้นี่ล่ะเอฟ
ตัวเดียว
ซี เพิ่นอยากได้แบบนี้ล่ะ
ครับ
อ่ะ
ปล่อยแบบตัวเดียวเลย
อ่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีชาค่ะ
ครับครับสวัสดี อ้าวผู้ใดเจอพ่อใหญ่ปีชามื้อนี้ ผมรับรองว่าแตกทั้งบนทั้งล่างสามตัว อืม
โอ้โชคดีเลยแม่นบ่พ่อไผพ่อ
ครับโชคดีเลย หางเดียวตัวเดียว
เป็นเลขมาจากไสนี่พ่อคำนวณฝันบ่หรือว่าเลขธูป
เลข ออกจาก ของเงิน ศาลพระภูมิของผมครับ
โอ้เลข
จุดธูปได้ คือเก้าเจ็ดสาม เนี่ย
เลขจุดธูปเลขธูป
ครับ เลขธูป เออ
แม่นดินี่พ่อแม่นบ่
แม่นครับแล้วปู่ก็ว่าให้เน้นตัวเดียว เออปล่อยมาให้แดงจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งเลย
ปูมาเข้าฝันบ่พ่อ
ครับมาเข้าฝันครับ
หลังจากจุดธูปแล้วปู่มาย้ำอีก
ย้ำอีกคือกันครับงวดอันเก้าเจ็ดเจ็ดนั่นแหละอ้วนเจ็ดเก้าเก้าน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออย้ำคักปู่น่ะ เพราะท่านผมก็ให้ตัวเดียว คือ เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามนี่ โตมั่นใจ
มั่นใจครับ
บาดมาเม็ดเดียวสัมพ่อพ่ออันเห็นหน้าพ่อว่าอู้ตัวเดียวตัวเดียวเด้อเอาคักๆ
ตัวเดียว สองตัวกับเจ็ดสาม
ค่ะ
สองตัวนะ
กับตัดอยู่ในนี่ละเดี๋ยวตัดให้ก่อน
ครับ เออ
แล้วก็เน้น
ครับ
โอ้งวดนี้แขนนี่เลยเนาะมือนี่
ครับ
ตะวันเน้นค่ะค่ะก็คือเจ็ดสาม
เลขล่างผมก็ให้ตัวเดียว
อันนี้บนบ่
บนครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ ละเอ้ยผมก็ให้หกเก้าครับ
ซ้ำนี่บ่พ่อ
ครับซ้ำนี่แหละ
ป๊าด
ตัวนั้นเขียนไปตัวตัวเจ็ดเก้านะ
เขียนแล้วพ่อ
เออเขียนแล้วคือแล้วเลยเท่านั้นหมดแล้ว
โอ้
เออหมดแล้วเท่านี้แหละ
หมดใส่เบิดทุ่งแล้วมันบ่พ่อ
บนบวกล่างมาเลยสามตัวเท่านี้แหละ
ป๊าดขึ้นแน่นอนแถงวันนี้
อืม เออนั่นแหละ
น้อยๆแข็งๆสมพ่อว่า
ส่วนน้อยเขียนซ้ำนี่แหละครับ ตัวเงินเนี่ยเป็นได้ผมก็บ่ให้ตัวเงิน
ค่ะ
ให้ตัวเดียวครับ
ครับ
คือกันครับงวดมันออกเก้าเจ็ดเก้านะคือปล่อยตัวเดียวหางเดียว
ปล่อยตัวเดียวหางเดียว
ครับ
คือพ่อจุดธูปขอเพิ่นนี่วันพระบ่พ่อ
ครับมือวันพระด้วยครับ
มื้อวันพระเลี้ยงเพิ่นแล้วก็ขอเพิ่น
เออเลี้ยง
ภูมิอยู่บ้านพ่อ
ผู้อยู่บ้าน
บ้านนี้พ่อจุดได้เลขธูปแล้วเก้าเจ็ดสามแม่นบ่ที่จุดได้
ครับ ครับ
แล้วยังมาขึ้นมาพ่อฝันเลยบ่
บอกกับฝันต่อมานี่ล่ะฝันมาต่อมามาขออีก ปูย่ำให้คักดูหามันได้คือยังงวดปีใหม่น่ะเจ็ดเก้าเก้าวันน่ะ
ค่ะ
ปูเลยย้ำว่า เออ กูก็ให้มึงแล้วล่ะเนี่ยออกมาแดงจึงครึ่งจึงครึ่งมาเลยเลข
โอ้ออก
เก้าเจ็ดสามเนี่ยออกมาแดงจึงครึ่งจึงครึ่งมาเลย
ร้อยมาบอกพี่พ่อพี่ชาฟ้า
ลอยมาเลยมันน่ะ เออ
อืม
มั่นใจที่สุดเลยงวดนี้เรียกว่าให้สุดเขย่าบัลลังก์หวยรัฐบาลล่ะสะเทือนกองสลาก
อันนี้ก็คือพ่อทั้งจุดธูปได้ทั้งขอปูฝันย้ำอีก
ฝัน เออ ฝันย้ำอีก
จะเป็นปีใหม่ไทยพร้อมนี่นี่พ่อ
แมนแมน
ปีใหม่อั่นปีใหม่สากลนั่น
ครับ
ก็ได้สามตัวเนาะ
ครับครับ
เพราะบัดนี้ปีใหม่ไทยสิสงกรานต์นี่
สงกรานต์
เพิ่นก็สิต้องให้สามตัวอีกเนาะพ่อ
จะให้ จะให้คนได้เงินเที่ยวสงกรานต์หมดสุขุทุกคน
โอ้สาธุเนาะค่ะ
อืม ครับ
มันมาย้ำมาบอกคักติจนตัวเลขร้อยมาแดง
ครับ ให้มั่นใจว่าให้บ่ให้โลเลว่าจะเอาตัวนั้นบ่เอาตัวนี้ว่า
ค่ะ
ให้เมียนตัวเดียวรอดว่าเถอะเมียนเมารอด
เมียนตัวเดียวเลย
งวด ครับเออ
ตัวไหนล่ะเมียนตัวเดียวนะพ่อ
เออ เจ็ดสามสามเจ็ดนี่ล่ะ
เจ็ดสามสามเจ็ด
เออเมียนรถเอออยู่ล่างก็หกหกเก้าเก้าหกนี่ล่ะ
เท่านั้น
แม่นมันตรงๆมันก็คือหกเก้ารถ
ค่ะ
คือเจ็ดคือเจ็ดสามรถตรงๆเป็นซั่น
ค่ะ ตัวตรงมัน
เออผมไปลอตเตอรี่ไปเบิดแล้วดวงดีอะผมมื้อนี้ได้เบิดเลย
อืม ผมพ่อไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้แล้วบ่
ได้ซื้อแล้วก็เป็นม่าน
อืม
ได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้วก็ซื้อสโลกซื้อกับผู้หญิงที่ร่างขาวอ้วม
โอ้เพิ่นนั่นเพิ่นว่าคันอยากได้โชคให้ซื้อกับผู้หญิงที่ร่างร่างอวบๆพ่อก็ได้เป๊ะ
เพิ่นบอกเออ แม่น คนขาวได้เป๊ะ
โอ้
ไปมีบ่ล่ะตัวนั้นตัวไหนล่ะพ่อ ไอ้เก้าเจ็ดสามมีใบหนึ่งมันเอาใจประมาณ
อืม ได้ตัวตรงเลย
ได้ตัวตรงเลย ตัวนี้ก็ได้ตัวโตเขา ตัวอันหกอัน หกเก้าเนี่ยก็ได้ตัวตรงเขา
หก หกเก้าก็ได้ตรง
แมน
เก้าเจ็ดสามก็ได้ตรงตรง
แมน
โอ้สัมพ่อ
ได้ตัวตรงวัด
จึงมาเป๊ะ
เป๊ะๆอันอันนี้ผมไปซื้อไว้แต่เมื่อผมมาหาอันพ่อ สอนนะ
จ้ะ
อันตัวห้าหกหกห้าเนี่ย ก็ไป สามเจ็ดเจ็ดสาม ไปซื้อได้ เอาไว้หาใบเท่านี้นะงวดนี้ งวดนี้นะ
ยางละห้าใบ
บ่เอาไว้หาใบเท่านี้ งวดว่าหันพ่อสอตรวจให้เศร้าสองใบเนาะก็ถือแค่ตัว
<laughs> โอ้งวันนี้ก็เลยลงทุนไปห้าใบ
แม่นเอาเท่านี้
ก็ที่แน่ๆจ้ะที่แน่ๆก็จะมีเก้าเจ็ดสาม
ถืองวดที่หนึ่งก็ถึงงวดนี้แหละ เออ แม่น
กับหกเก้า
ครับ
ตัวตรงที่พ่อให้เลย
แม่น อืม แต่ว่านี้บ่ได้คือห้าหกหกห้าเป็นเลขดังผม
เอามาแต่ใส่หาหกหกห้า
ไม่ได้ใส่อีกพ่อ
อ่าเลขอยู่ในนี่ล่ะแต่ว่าบ่ให้คนดอก
เอาคือว่า
เออ
คือบ่
ให้
บ่บ่ให้คือ
ให้
ก็สิอักเอา
ให้แล้วสักวันให้แล้ว
อันนี้เลขอักเอาเลขอักเอา
ก็บ่ท่านได้ดิพ่อ
เรียกอักเอาตัวใดก็พ่อ
บ่
อืม
ให้แล้วงวดก้อนน่ะ ให้หมดแล้ว
ต่องวด
ต้องงวดน่ะให้หมดแล้ว
ก็บ่ท่านได้เห็นเด้ก็สิอักเอาแต่เจ้าของ
บ่มีแล้วอยู่หั่นมีแล้ว
ครับผู้เพิ่นมาไม่มารุ่นเด้พ่อ
โอ้ซุ่มเพิ่นเข้ามาที่หลังก็มีพ่อ
บ่
ครับ
ปรีชา
อันนี้มันบ่ให้มาปนซุ่มนี่
เอาเอา
โอ้เพิ่นบ่
อันนี้ให้เดียวหางเดียวนี่
โอ้อันนี้มาเดียว
ครับ
เราบ่ให้เขียนเอา เอฟ ซี ฟังเอาเด้อห้าหกหกห้า
บ่ให้เขียน
เลข
เลขเราอักเอา
เลขอักเอาเด้อพี่น้อง
เออห้าหกหกห้า
บ่ให้เขียนว่าซั่น
เออบ่ให้เขียน
แต่ว่าบอกได้เยอะ
อืม
บ่ให้เขียนเนาะ
แต่ผมไปซื้อไว้ถ้าเลขออกปั๊บผมซื้อห้าหกหกห้าห้าเจ็ดห้าแปดเท่านี้จบเลย
จ้า ค่ะ
อันซื้อไว้แล้วนะพอได้เลขออกปั๊บไปซื้อไว้ก่อนเลย
อ๋อ
อักเอาแล้ว
ไปรับเงินปั๊บแล้วซื้อต่อเลย
โอ้ไปคืนเงิน
ตัวใดก็พ่อเลขอักเอา
เลขก็เอาสิห้าหกหกห้าแล้วก็ห้าเจ็ดกับห้าแปดเท่านี้
ครับ
ค่ะสามคู่อักเอาไว้สามคู่
เพราะว่าถือเลขปั๊บถือเจ็ดแปดปั๊บแล้วรับเงินห้าพันปั๊บแล้วซื้อเลขต่อเลยมันเนาะ
ก็รถว่าพี่
ค่ะ
เออ
น้องเพิ่นบ่ได้ยินดอกว่าแห้งรถ
แม่นอยู่ดอก
ครับ
<laughs> นั่นแหละ
เอา
เอา
เราย่านมันเลขหลายตัวเราเลยบ่ให้เขียน
มันหลายตัวผมบ่ปล่อยผมบ่ปล่อย
อืม ครับ
กันสิว่ามาปล่อยหลายตัวแท้ หางเดียวคือว่าหางเดียว ผมจัดให้เลย จัดหนักพร้อม
โอ้ จัดให้ตามคำขอ
ครับ
นะพ่อ
ครับอืมสุดเขย่าบัลลังก์หวยรัฐบาลจะเทียนกองสลากงวดนี้
เลขอักเอา
<laughs> อ๋อ
เลขร้อยมาสามตัวเนาะ
ครับร้อยมาก
ขอปูเพิ่นมาเขาฝันจำให้อีก
เขาฝันจำอีกก่อน คือกันแหละกับงวดมันดอกกันเจ็ดเก้าเก้า
อื
<laughs> ผู้ก็ว่าโอ้ยก็มีเท่านั้นล่ะผู้ให้แล้วเอาไปจัดหนักงวดก็ปล่อยเจ็ดเก้าเก้าออก
ม ค่ะ
เก้าเจ็ดเก้าแล้วเนาะงวดนั้นเนาะ
ค่ะ
เอาคักมันได้ <laughs> เลขล่างก็ออก หกหนึ่งเลยปล่อยเก้าหนึ่งหกหนึ่งออกทั้งบนทั้งล่างงวดน่ะ
ค่ะ
จ้าจ้ารถมันน่ะ
เอา
งวดนี้ก็จ้าคือเก่าน่ะเบิ่งว่าเถอะ
ค่ะ
เป้งรถมันน่ะ
เอา สามตัวพ่อสามย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะพ่อสามตัว
นะ สามตัวนี่ หลักร้อยผมสิให้สองตัวเด้อ คันหยิบลอตเตอรี่บ่คันบ่มีเก้า คันบ่มีเก้าเจ็ดสามให้ซื้อแปดเจ็ดสามเท่านี้ล่ะเออ
คันคันหาเก้าเจ็ดสามมาได้ให้เอาแปดเจ็ดสาม
ครับ ครับอืมหลักร้อยให้เจ็ดกับแปดโอ้แปดกับเก้าเท่านี้ล่ะ
บัด ค่ะ
เออ
ก็คือ
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นๆก็คือ
เก้าเจ็ดสาม
ค่ะสองตัวล่างเดี๋ยวบัดนี้พ่อ
สองตัวล่างหกเก้า
ซ้ำนี่
ครับ ตัวร่องมันก็ ตัวร่องมัน คือเจ็ดเจ็ด ตัวร่องมันก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็คือ
ตัวเก้ามันอยู่ในนี้แล้ว
คือตัดอยู่ในสามตัว
ครับ
เก้าเจ็ดสามคันเท้าตัดออกมามันจะได้เก้าเจ็ดเก้าสามเจ็ดสามแต่ว่าพ่อให้เน้นไปที่เจ็ดสาม
ครับนี่เจ็ดสาม
อันนี้คือข้างบนแต่ว่าเฮากับกันล่างไว้น้ำเนาะ
เออบนบวกล่างรวดซ้ำนี่สามตัวนี่
ค่ะ แล้วก็หกเก้า
ครับหกเก้าเนี่ย
ให้เน้น ให้เน้นไปที่ล่างที่ตะลุ่ม
ล่าง ครับ
แล้วตัวอักเอามีตัวใดแน่ก็พ่อ เลข
ตัวตัวผมวักไว้ ผมก็ซื้อไว้เนาะศูนย์
ค่ะ
ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ผมซื้อไว้เบิดแล้ว
บ่เอาอักเอาสามคู่หน่อยไหมที่หยิบลอตเตอรี่
เออ เออ หยิบลอตเตอรี่ที ก็ได้เก้าเจ็ดสามนี่ล่ะ
เก้าเจ็ดสามได้แล้ว
ได้แล้ว
ใบหนึ่งตรงๆได้แล้วตรงๆคือกัน
ครับหกเก้าก็ได้แล้ว ครับเจ็ดสามสามเจ็ดได้เบิดแล้ว
โอ้
อืม
ได้หมดแล้ว
ครับ
เอาอันนี้เลขเลขพอเล่า
ครับ
เล่าให้เน้นๆเนาะ
เน้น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 ครับ เอาเท่านี้นะ
เน้นๆเลยนะคะไม่ต้องเอาหลายพอแล้วว่า
ครับ
เดี๋ยว
ออกมามันจะเป็นลักษณะนี้เลือดเล็ก
ค่ะ
นะ
แต่ว่าเลขอักเอาเห็นว่ามีหาหกน้ำเด้แม่นบ่พ่อ
ครับมีหาหก
หาหกหกหาหาหกหาเจ็ดหาแปด
ครับมีเท่านี้แหละที่ผมไปซื้อพอดีผมซื้อปั๊บซื้อเจ็ดแปดปั๊บเลยเพิ่นนับเงินให้ผมหาพันเลยเนาะ เอาเขียนต้อยข่อยด้วยตัวไหนหาหกหกหาซื้อไว้หาสิบคูณหาสิบนะ
อ่ะ พ่อจับให้นะ
แล้วก็หาเจ็ดหาแปดเท่านี้
จ้ะ อ่ะ
เอาตรงๆยังๆไว้รถพ่อปีชา
อ่ะ
ครับ
เก้าเจ็ดสามนะคะ ฟังนะคะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดฟังเอานะคะเก้าเจ็ดสามนะคะ
ครับ
ถ้าตัดสองตัวก็จะมีเก้าเจ็ดเก้าสามแล้วก็เจ็ดสามนะคะ ส่วนล่างนะคะให้หกเก้าเม็ดเดียวนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อปรีชานะคะ
ตลอดปียังไม่เคยหลุดนะครับ ถึงตลอดไม่เคยหลุด
โอ้ ไม่เคยหลุดถูกตลอด
ครับตลอด วิ่งสี่ออกสองตัววิ่งเก้าออกสองตัว <laughs> ยังไม่เคยหลุดกัน
อ๋อ
เน้นๆเล่นบ่ครับ
เน้นคักเน้นคักงวดนี้
โอ้เก้าเจ็ดสามฝันดีพร้อม
ฝันดีพร้อม อืม เพราะว่าแกล้งวะว่าเถอะ
<laughs> แกล้งวะเลย
<laughs> เออแกล้งวะเลยบัดงวดนี้
ได้มาหา YouTube บ่พ่อปรีชา
ครับครับ อืม
สวงวะโลดว่าซั่นบัน
บุผู้ใดพ่อผมมื้อนี้คือดวงดีที่สุดเลยถือเลขคัก อืม
ถือเลขคักนะพ่อเนาะ
เออถือคักถือแน่
คันผู้ใดพ่อพ่อมื้อนี้
เออ ฮะ
คันผู้ใดพ่อพ่อมื้อนี้ได้เบิ่งคลิปนี้นี่ถือคักถือแน่
แม่น เออ ถือถือคักถือแน่ เออเอา
อืม
เออเป็นแนวทางหวยรัฐบาล มักกะติดตามบ่มักกะ
ผ่านนะพ่อเนาะ
ผ่านเออเออ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะพ่อ
เออ เป็นแนวทางเด้อครับ
อ่ะ
ไม่เคย ไปเอาตามวัดตามวาตามพี่ไร่พี่นาไม่มีนะครับ เป็นหวยสูตรอุบลดั้งเดิม สูตรอุบลเด้อครับเด้อเป็นหวยคำนวณของผม แต่ว่าผมผมมีตัวอิงอยู่คือ ศาลพระภูมิอยู่เฮียน แม่นคักคักเลย แม่นต้องงวดก็ถือสามตัวรถบัด
แม่นผ่านตาเห็นบ่
บ้านใต้เห็นด้วยครับ
อ่ะก็เป็นแนวทางของพ่อปรีชามาแบ่งปัน เอฟ ซีในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะกับหวังว่า
<coughs> ครับ
เอฟ ซี
ครับ
จะ
เครื่องวดก้อนน่ะ
พิจารณาเบิงนะพ่อ
เครื่องวดก้อนผมไปซื้อสี่ศูนย์สาม คนนับเงินให้ผมแล้วเจ็ดพันผมก็ซื้อต่อรถ มันออกหกศูนย์สามมันบ่
ค่ะ
เลขล่างผมก็มาฟันให้ตอนเที่ยงนี่ เออ ฟันให้อันตู้เฮห้าผ้ารวย
ค่ะ
เจ็ดเก้าตัวเดียว
อืม
ออกมากับเจ็ดเก้ารถ
ค่ะ
ถึงทั้งบนทั้งล่าง ต่อกันสองงวดมา
จ้า ค่ะ
งวดแรกผมก็ได้หา โอดเก้าหากับสี่สามถึงลอตเตอรี่งวดนั้น <laughs> ครับครับ
อ่ะขอบคุณพ่อปีชาหลายๆด้วยจ้า
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ครับขอับคุณครับเอาเอาโชคดีทุกคนทุกคนเด้อที่
บ
อ่ะ
ติดตามพ่อใหญ่นี่ก็ได้
ให้
เออให้
อ่า
ได้ค่าน้ำมันรถ
มั่งมั่ง
เนาะพ่อ
เออโชคโชคมันมันทุกคนนะให้ได้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเออ
คุณพ่อ
ให้โชคคนมันทุกคนน่ะนะ
อ่ะเดี๋ยวแอดจะสรุปตัวเลขให้
เพื่อติดตามกันได้เอา อ่าจบแล้ว
ฟังนะคะเพราะว่าจะมีทั้งของพ่อปรีชาแล้วก็ปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ
ครับ ครับครับอ่า
อ่ะส่วน
อ่า
อ่า
เลข
เดี๋ยวไปฟังทั้งทีเด้อพี่น้อง
ปู่ สถานธรรมนะคะ
ครับ
ซองห้าหมื่นแม่นบ่ค่ะซองห้าหมื่นงวดนี้ไม่มีนะคะ
อืม
จะมีวันที่สิบสองเมษายนนะคะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวแอดก็จะไปตามแม่บายเนาะค่ะ ไปตามปู่สถานธรรมให้เหมือนเดิมเพราะว่า
ครับ
ไม่มีซองแต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเลขนะคะเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นความฝันหรือว่า
อืม เป็นแนวทางให้
เป็นเลขแบบใดเดี๋ยวปู่เพิ่นจะให้แบบใดเนาะค่ะก็ต้องรอติดตามได้แอดจะไปตามให้แอดจะเดินทางไปวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ครับ ครับ
ไปตามให้วันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ไปตามพ่อสวัยด้วยนะคะ ท่านไหนที่ รอแนวทางพ่อไสวแล้วก็ปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะคะ ก็ให้พิมพ์รอแล้วก็กดติดตามช่องนะคะ ทางช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมไว้เลยนะคะอ่ะมาสรุปตัวเลขแนวทางของคุณพ่อปรีชาเนาะค่ะ
ครับ
นี่นะคะอ่ะฝากแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี โชว์ตัวเลขโดนกับบ่ได้นะคะผิดเนาะค่ะมันผิดนะคะอ่ะบ่หลายตัวหรอกค่ะท่านผู้ชมถ้าใครรับชมอยู่นะคะอาจจดตามแอดเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะอ่านให้นะคะสามตัวพ่อปรีชาฟันให้เม็ดเดียวนะคะเก้าเจ็ดสามนะคะเก้าเจ็ดสามถ้าเราตัดสองตัวนะคะ ก็จะได้เก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดสามนะคะก็อย่าลืมกลับเนาะค่ะเก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าสาม สามเก้า เจ็ดสาม สามเจ็ดนะคะ แล้วก็ส่วนล่างนะคะ เน้นไปที่ล่างเข้ากับบนล่างไว้ดีที่สุดเนาะค่ะก็คือหกเก้านะคะ
ครับแม่น <clears throat>
หกเก้าเก้าหกนะคะเข้ากับต้องกลับไว้เนาะค่ะ เอฟ ซี
ครับ <clears throat>
กันผ่านนะพอเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าบางเทียค่ะมันบ่มาตรงๆมันก็สิมาตกกลับเดี๋ยวสิเสียดายให้ถึก
<clears throat> ก็สิว่าแต่ผมเอาเพิ่นคือถืออยู่เพิ่นคือบ่ปล่อยเฮาหั่น
ก็สิว่า <laughs>
คันว่าผมปล่อยหลายก็สิว่าผมปล่อยหลายเพิ่น
จ้า อ่ะส่วน
แต่ถ้าสองตัวสามตัวนี่ก็ว่าหลายแล้วลางคน
ค่ะส่วนนะคะ
เออ
ชุดนี้จะเป็นของปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ
อ่า
เข้าสามตัวมาสามงวดติดนะคะงวดที่ผ่านมาเข่าสองตัวเนาะค่ะเข่าสองตัวทั้งบนทั้งล่างนะคะอ่ะแต่ว่ามือพอเออปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็บอกว่าถ้าใครจะไปลาวไปเที่ยวลาวนะคะพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็ให้เอาเก้าสี่เม็ดเดียวนะคะเก้าสี่สี่เก้าไปหาลองหาคากับเขาเบิงนะคะ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นชุดรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีนะคะ เอาพอ เอฟ ซี เพิ่นว่าขอเบอร์โทรพอได้ปะ
ได้อยู่ครับ
อ่ะพอ
ศูนย์หกสี่
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
<coughs>
เอฟ ซี จดเลยนะคะ
ครับ
ศูนย์หกสี่
ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด
ครับ
สามารถโทรหาพ่อปรีชาได้นะคะ
ครับได้เลย
อ่ะนี่เด้อ เอฟ ซี อ่ะอันนี้เบอร์โทรนะคะ ใครที่ขอเบอร์โทรของพ่อปรีชานะคะ
<coughs>
โทร ศูนย์หกสี่ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดนะคะอ่ะ
งวดนี้เอาเน้นๆเลยครับคักก็สงวดด้วยครับงวดนี้เออรู้ว่าคิดว่าสิบ่มีพลาดดอก
ใครที่ให้ห้าแปดเจ็ดอ๋อแม่บายสีนะคะ
ในใจ
แม่บายสีเดี๋ยวแอดตามให้นะคะ แม่บายสีที่ปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปตามนะคะ วันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะ ที่แอดโชว์ตัวเลขนะแม่นบ่ค่ะ เป็นของแม่บายสีนะคะ ที่เป็นลูกศิษย์ของปู่สถานธรรมเนาะค่ะอ่ะ
อืม
อ่า เดี๋ยวยังไงนะคะ แอดจะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปตามอาจารย์
ครับอืม
แต่ละอาจารย์ให้กับ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวไปตามเลขคนท้องนะคะ เลขแอดใหม่คนท้องนี่แม่นมากถูกทั้งหมู่บ้านนะสันเดี๋ยวเราค่อยไปตามต่อ
คือว่า คือบ่เห็นเปิด มันเป็น เปิดเบิ่งบ่เห็นจักเที่ย
นะคะอ่ะเดี๋ยวจังใดแอดจะขออนุญาตลงนะคะลงไลฟ์สดเลย
ไล่นะ เออจั่งใดบุ
อย่าลืมกดติดตามวันที่ยี่สิบสี่นะคะผู้สถานธรรมแล้วก็พ่อสวัยนะคะ
เนาะ
เดี๋ยวแอดจะล่าไปกับพ่อปีชาเลยเนาะค่ะอ่ะพ่อปีชาสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับครับเอารวยๆบังๆทุกคนเด้อครับเด้อสาธุสาธุโอ้ย
สาธุ สาธุ